เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเวลามึงใกล้จะตายเนี่ย จะน่ากลัวกว่านั้นเยอะ มึงเชื่อไหม ตอนมึงใกล้จะตายเนี่ย มันจะน่ากลัวมากเพราะมึงจะไปคนเดียวข้างหน้าจะไม่มีใครรู้จักมึงเลย และมึงจะมืดมนมากเลย มึงเชื่อกูคนที่ตายมาแล้ว จริงไหม กูนี่ตายมาแล้ว มึงไม่รู้หรอกว่ามึงจะเจออะไร มันเป็นเส้นบางๆระหว่างโลกกับ โลกนี้กับโลกนะตอนนั้น ยังไงมึงก็ต้องไปแน่นอนทั้งแล้วไปในสิ่งที่มึงไม่รู้เนี่ย ฮะ มึงจะอนาจใจขนาดไหนล่ะตอนนั้น มึงเชื่อไหมแม้แต่พระราชามหากษัตริย์เนี่ย ตอนยังไม่ตายตอนหายใจยังป่วยอยู่นี่ก็เป็นกษัตริย์อยู่นะเป็นพระราชาอยู่แต่ตอนมึงตายไปเนี่ยในโลกตัวนั้นแหละ มึงจะไม่ได้เป็นอะไรเลยมึงจะน่ากลัวไหม มันเหมือนกันเลยตอนนั้น ไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย นะ มึงจะเห็นความน่ากลัวน่าสยดสยองมากตอนนั้น เพราะมันมืด มันมองไม่เห็นอะไร และไม่มีใครรู้จักมึงแม้แต่ทรัพย์สมบัติในบ้านที่มึงมีไว้เนี่ยแม้แต่เพื่อนมึงเมียมึงลูกมึง มึงจะไม่มีใครเลย มึงจะไปคนเดียวเลยตอนนั้น แล้วมึงจะไปเผชิญกับอะไรนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะ มึงไม่เจอหรอกกูเจอมาแล้ว จำไว้ตอนนั้นน่ะมึงไม่อยากรวยหรอกมึงเชื่อสิ และไม่มีอะไรช่วยมึงได้ หมอก็ช่วยไม่ได้ตอนนั้น จำไว้ และสิ่งที่มึงมั่นใจอ่ะ คือความดี คือผลที่มึงทำไว้ ตอนนั้นแหละมึงจะต้องพึ่งตัวนั้นแหละ นะ ยิ่งมึงทำความชั่วมากเท่าไหร่ตอนนั้นมึงจะยิ่งน่ากลัวมาก <laughs> เชื่อดิ นี่แหละ มึงจะวัดกันตรงนั้นเลย